กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน วันที่ 20 กันยายน 2565 ณ บ้านซำหวายพัฒนา หมู่ที่ 16 ตำบลสีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การอำนวยการของนายวิทยา มูลน้อยสุ นายอำเภอน้ำยืน นางสาวนันพัฒน์ สุวรรณา พัฒนาการอำเภอน้ำยืน ได้มอบหมายให้นายสภาวุฒิ นาลี นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสร้างและพัฒนาสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน โดยการสร้างสัมมาชีพชุมชนของหมู่บ้านซำหวายพัฒนา ได้ทำการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า และเพาะเห็ดขอนขาว วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับคนในครัวเรือน สำหรับการดำเนินงานโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมฝึกปฏิบัติวิชาชีพให้แก่ครัวเรือนสัมมาชีพ โดยให้ลงมือปฏิบัติเอง โดยสัมมาชีพหมายถึงอาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม และมีรายจ่ายน้อยกว่ารายได้ เป็นการทำมาหากิน โดยไม่เอากำไรสูงสุดเป็นตัวตั้ง หรือเป็นเป้าหมายสุดท้าย และต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมทางสังคม กล่าวคือ ความสุขของตนและคนทำงาน รวมถึงประโยชน์ของผู้บริโภค
มันก็เลยออกขอบ
มันจะออกตรงนี้ค่ะ
มันใส่หลาย
บ่หลายดอก
มันแล้วเป็นกระตาไปเลย
แล้วแต่ได้
แล้วแต่เรา
สถานีข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน รายงาน